อืม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทำงานหรือทำการค้าคะ
การค้าค่ะ
อ้าวดูมือขวาก่อน นะคะมือขวา
ค่ะ ค่ะ
มือขวาอายุเท่าไหร่คะ
อายุ55กับอีก7 เดือนค่ะ
55ตีซะ56นะ
ค่ะ
อืม
คะ56โอ้โหหาจุดอายุยากจะถามว่าไงคะ
ค่ะ จะถามว่าลายมือบอกอะไรมั่งอะค่ะยังไม่รู้จะถาม
บอกทุกอย่างที่อยากรู้ถ้ามีจุดอายุ
<laughs>
อ๋อเหรอคะอันนี้ จะบอกอะไรได้มั้งคะเนี่ย
ก็บอกได้พอเดาได้
อืม
ค่ะ
เพราะว่าคุณไม่มีจุดอายุดิฉันหาจุดอายุคุณไม่เจอ
อืมอืม
อืมค่ะ
นะคะดิฉันหาจุดอายุคุณไม่เจอนะคะแต่อายุ56นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลายมือบอกได้ทุกอย่างที่อยู่อยากรู้ขอให้มี วันขอให้มีจุดอายุดิฉันจะอ่านคุณทะลุถึงกระดูกเลย
อืม
<laughs> ค่ะ
นะดูมือซ้ายก่อน
แต่นี่เป็นดูสไตล์ก็คือถ้าบอกภาพรวมๆก็คือเป็นคนตรงใช่ไหมฮะค่อนข้างตรงนะ
ค่ะ
ก็เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาเพราะเส้นอะไรเส้นสมองไปที่เนินอาคาร
มันการดูมันมีจุดอายุค่ะมันต้องวัดมือพิมพ์มือ
ครับ อืม
อืมค่ะ
อืม
ค้าขาย อ่ะ
ค่ะ
ดูมือขวาสิเพราะจุดอายุ50ฝ่าเนี่ยมันต้อง double check ปัญหาจุดอายุยาก แม่เอาดูมือขวา ขายอะไรคะเนี่ย
ขายพวกอาหารก็คือ ขายพวกหมูปิ้งลูกชิ้นปิ้งอาหารกินนี่ค่ะแล้วช่วงกินเจก็จะขายอาหารเจอะค่ะ
อืม
คุณก็เป็นคนสู้ชีวิตพอสมควรเดี๋ยวดิฉันถามหน่อย50 เท่าไหร่นะ56ใช่ไหม
ค่ะ
50
55ย่าง56ค่ะ
คุณเอาเงินไปใช้จ่ายอะไรยัง เอาไปทำอะไรคะ
ใช้
เอาเงินดิฉัน
ใช้ตอนเนี้ย เงินที่เคยเก็บไว้อะ เราไม่ได้ใช้นะคะคือขโมยลักตรงนั้นนะคะ
เออมันเสียกันแล้วกันอ่ะดิฉันจะย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักเกือบ2
ใช่
ปีที่ผ่านมาช่วงนั้นขายดีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะขายดีมาก
โอ้งั้นเจอละเจอจุดเยอะ
อืม
มันดีอยู่ประมาณปีกว่า ถูกไหมฮะดีมากๆเลยแต่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
การเงินของคุณไม่แฮปแล้วใช่ป่ะฮะการค้าช้าลงไปไหม
ค่ะ ช้าค่ะ
แล้วทำไมให้เขาขโมยไปเท่าไหร่คะเนี่ยช่วงเนี้ย
ไปล้านกว่าบาทโจรมันขึ้นมาบ้านแล้วงัดเซฟอะค่ะ
อ๋อ
อืม
เก็บไว้ก็แสดงว่าเงินที่ได้มาปีกว่า2 ปีนั่นใช่ไหมฮะ
เออไม่ใช่ค่ะอันนั้นเป็นของเก่าเงินที่ขายได้ตอนนั้นน่ะก็คือก็ขายขายแล้วเงินมันก็หมดไปเรื่อยๆค่ะ
ไม่ใช่ค่ะแล้วทำไมคุณเอาเงินสดไว้บ้านตั้งเป็นล้านนะคะ
ไม่ไม่ใช่เงินสดมันเป็นเงินมันมีเงินสดด้วยแล้วก็พวกแหวนพวกเพชรพวกสร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะแล้วตอนนี้คุณกำลังคิดจะปรับการค้าคุณไม่ถือว่าดีละกำลังคิดจะปรับระบบอะไรการค้าตอนนี้ดิฉันเจอจุดอายุละกำลังจะปรับปรุงการค้าอะไรคะ
เอออยากจะ หาร้านตั้งเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะทุกวันนี้มันเหมือนกับเราขายบนคีออสนะคะ
ถ้าคุณทำนะถ้าจุดอายุอยู่ตรงนี้ถ้าคุณเปิดร้านเนี่ยจะเช่าร้านขายร้านแบบไหนคะ
ค่ะ เป็นร้านอาหารจะได้ไหมล่ะคะ
ต้องการเจ๊งเท่าไหร่คะ
หืม
ไม่อะ
โอ้ย ฮะ ต้องการเจ๊งเท่าไหร่ครับ
เพราะที่ผ่านมาเสียเนี่ยคุณดูนะ curve มันยังเกิดวีฟัมเลย
อ๋อ
แล้วถ้าคุณลงทุนไปสักปีหนึ่งแล้วไม่สำเร็จจะทำไงอะ
อืม
อืมค่ะ
นะขาย kiosk ก็ดีแล้วเดี๋ยวฉันให้ความคิดเห็นนะ
ค่ะ
คุณจะไปเช่าร้านขายอาหารค่าเช่าเดือนเท่าไหร่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ที่นนท์เลยค่ะนนทบุรีค่ะ
คุณจะไปเช่าร้านเดือนเท่าไหร่คะ
อ๋อ
ตอนนี้เราเช่าคีออสเดือนละ12,000
อืม
คีออสนี่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่หน้าห้างอะค่ะหน้าห้างถนนราชพฤกษ์เนี่ยค่ะ
โอเคนะคะ
อืม
เช่าห้างเดือนละ12,000นะ แล้วถ้าคุณไปเปิดร้านคุณต้องเช่าเดือนเท่าไหร่คะ
ค่ะ อันนั้นก็จะหลายหมื่นเหมือนกันนะคะ
ลงทุนเป็นแสน
ก็ประมาณนั้นนะคะถ้าเริ่มลงทุนใหม่
โอเคนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นดิฉันเงิน100,000 บาทดิฉันจะไปเอาไปดาวรถอะไรวะคุณเก่งที่เขาวิ่งอ่ะ
อ่า
food truck อ่ะ
อ๋อฟู้ดค่ะ
อ๋อ
ดิฉันจะไปดาว food truck
ครับ
ดีไหมเช้าอยู่นี่กลางวันอยู่นี่เย็นอยู่นี่ นะแล้วขายลูกชิ้นปิ้งขายอะไรเปิดมัน2 บานเลย โอเคไหม
อืม
อืม
ไม่ต้องเสียค่าเช่าร้านแล้วก็ไม่ต้องมานั่งรอลูกค้าเราบุก
อืม
อืม
คุณขายลูกชิ้นแล้วอะไรอีกคะ
ขายหมูปิ้งค่ะขายพวก
ขายลูกชิ้น
อืม
ผลไม้ด้วยค่ะ
อืม
เราเปิดมาเลย2 บาน
เข้านะหมูปิ้งนี่นะหมอนะ
เอาหมูปิ้งลูกชิ้นปิ้งขนมจีบซาลาเปาฝรั่งแช่บ๊วยอะไรคุณเปิดฟู้ดทรัคไปเลยเช้าอยู่นี่กลางวันอยู่นี่ต้องไปเสียค่าเช่าให้เขาทำไม
จัดให้สวย อืม
อืมค่ะ
ถ้าคุณอยู่ตรงนี้คีออสตรงนี้หน้าห้างนะ10,000 กว่าบาทดิฉันเห็นเงียบหงอยเนี่ย
อืม อืม
นะคะคุณเอา10,000 กว่าบาทเนี่ยไปส่งฟู้ดทรัคซะดีกว่า
แล้วถ้าไอ้ใช้ไอ้ฟู้ดทักนี่มันจะได้ โอเคไหมดวงเขาหมายถึงดวงเขานะ
ไม่ได้เกี่ยวกับดวง
อ๋อ
คนเราไม่ใช่ว่าดวงถูกกับฟู้ดทรัค
เออ
เราคิดความเป็นไปได้
ครับ เออ
ไม่ใช่ดวงคนนี้ต้องถูกกับฟู้ดทักดวงคนนี้ถูกกับฟักทูตอะไรไม่เกี่ยว
ไม่แล้วจังหวะมันอ่ะจังหวะมันได้ไหม จะได้กล้าไปลงทุน
จังหวะเนี่ยนะคะ
จังหวะของเขาตอนนี้
คนเราเนี่ยนะคะคุณเก่ง
ครับ
ถึงจังหวะมันจะฟั่มอย่างนี้เนี่ยแต่ถ้าเราหากินเนี่ย
เออ ครับ
มันก็ไปได้นะคะมันก็ไปได้
อื ม ครับ
นะคะมันก็ไปได้ปรับปรุงตรงนี้แต่เงินที่ได้มาแล้วก็หมุนไปส่งฟู้ดทักแล้วไปใช้จ่ายอะไรก็ว่ากันไป
อ๋อ เออเออเออ
นะคะฟู้ดทักเนี่ยสมมุติว่าเขาไปเข้าร้านเนี่ยเดือนหนึ่ง20,000หรือหมื่นกว่าเนี่ย
ครับ ใช่
มันนั่งรอลูกค้าสมัยนี้รอลูกค้าไม่ได้
เออ
นะเดี๋ยวอาจารย์พัชนีก็จะเปิดฟู้ดทักแล้ว
เออใช่ใช่
เดี๋ยว
เพราะนี่ก็สายลุยเหมือนกันใช่ไหมพี่ไปดูเขาแล้วเขาลุยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าสายลุยนี่
เขาลุยอยู่แล้ว จะบอกให้
เราลุกเลยดิ
ถ้าคนไม่ลุยเขาจะมีเงินเป็นล้านจะมีแหวนพกแหวนเพชรไม่ได้หรอก
อ่า อ่า
คุณก็เหมือนดิฉันน่ะถูกไหมคะแม่ค้าต้องลุยต้องสู้
ค่ะ
คุณลองเห็นไหมฟู้ดทักเนี่ยมันออกได้สองข้างเช้าอยู่นี่กลางวันอยู่นี่เย็นอยู่นี่
อ๋อ อืม อืม เข้าใจแล้วพี่พัชนีเลยมองทางออกคือว่าเพราะว่าเป็นขาลุยอยู่แล้วก็อย่างนี้เลยลุกเลยมารอรับอย่างเดียวตาย
ทำไมเนี้ยคุณว่าจริงไหมเช้าอยู่นี่ถ้าคุณขายลูกชิ้นปิ้งเช้าอยู่ตรงนี้กลาง
สมัย
อือฮึ
วันอยู่นี่เดี๋ยวอยู่ตลาดนัดคุณว่าโอเคไหมคะ
เออ ขยื่นได้มากกว่า
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
แต่ทีนี้ลายมือเราอ่ะเออจะมี รุ่งเรืองดีไหมถ้าเกิดเราทำค้าขายแบบเนี้ยค่ะ
แล้วคุณคิดว่าจะทำอะไรถึงจะรุ่งเรืองล่ะลายมือคุณทำงานใหญ่ไม่ได้จะไปเปิดปั๊ม
อืม
อืม
น้ำมันเองอะไรไม่ได้
อันนั้นก็ไม่เอาค่ะใหญ่
นะ แล้วคุณคิดจะทำอะไรล่ะ
จริงๆก็คือค้าขายเล็กน้อยเนี่ยค่ะทีนี้มีไร่มีที่อยู่อะค่ะแต่แฟนเป็นคนทำนะคะไม่ได้ทำเอง
ครับ
มีที่อยู่ที่เมืองกาญนะคะแฟนปลูกต้นมะม่วงอยู่
โอ้เมืองกาญ ก็ถูกต้องอ่ะเมื่อกี้ดิฉันแนะนำให้เขาปลูกมะม่วง
อืมอืม
อือฮึ
นะคะอ่ะปลูกมะม่วงกี่ไร่คะ
ประมาณ4 ไร่ค่ะ
อ่ะมะม่วงอะไรคะ
มีแก้วขมิ้นมีเขียวเสวยมีหลายพันธุ์อยู่เหมือนกันค่ะ
อ่า โอเคค่ะ ทำไมคุณไม่ปลูกไอ้ มันเดือนเก้า ฟ้าลั่น
อืม
เขียวใหญ่เอามาแช่บ๊วย
อ๋อเขียวใหญ่ก็มี
ขายเลย เอามาแช่บ๊วยขายเห็นไหม
หลายต้นอยู่
อืม
ก็แค่นั้นน่ะได้
อืมอืม
ง่ายๆใช่ไหมฮะ
นี่ก็ขาลุยเขาก็ทำไว้แล้วนี่เตรียมไว้แล้ว
น่าก็เขาก็มีฟู้ดทักนี่ถูกไหมฮะก็เอาไปตรงนู้นตรงนี้แล้วแต่คุณนะลองคิดดูนะ
เออ เออ
ขับรถเป็นไหมคะ
เออเออ
เป็นค่ะ
เออ
เออ
อืม
มะม่วงแถวกาญจนบุรีคุณไปรับซื้อมาใส่รถขายตรงนู้นตรงนี้อู้สนุกสนานเฮฮา
เออ
เดี๋ยวดิฉันจะไปช่วยนั่งขาย
นะเออ แต่งรถไอ้พุทธะให้มัน
อ่า
เด่นเด่นนะให้มันเป็นให้มันสนุก
แล้วเราไม่ต้องไปเช่าใครไปคุณเห็นไหมไปหน้าห้างเนี่ยเงียบจะตายหมื่นกว่าบาทไปให้เขาทำไมเนาะ
อืม อืม อืมอืม
<laughs> แต่ก็ทำมาปีสองปีแล้วค่ะ
เอา ก็ได้ก็พอได้แต่เราควรจะไปได้ดีกว่านั้นถูกไหมคะ
อืมอืม ถ้าอยากจะพี่ไม่ถ้าอยากจะขยายนะขยายธุรกิจซึ่งเป็นทางนี้นะฮะ
อืม
ก็นี่แหละคืองานของคุณเนี่ยเหมาะกับงานที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ
อืม อืม
นะคะ
อืม
ครับ
คุณขายอย่างเงี้ยฟู้ดทัคเฮงซวยๆคุณได้วันกำไร
ค่ะ
2-3 พันก็พอแล้วเดือนแค่100,000
อืม
อืม
ก็โอเค
ใช่ป่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะลูกชิ้นปิ้งนี่ก็กำไรดีนะถ้าทำน้ำจิ้มอร่อยอร่อยอ่ะใช่
ค่ะ
แล้วมันพลิกแพลงไปได้เยอะทำเลอะพี่ถ้าเกิดเปิดร้านลงทุนนี่ถ้าทำเลไม่ดีหรือยังไงขึ้นมานี่พังเลย
ไหมฮะ ใช่ ก็พลาดเลย
นะฮะ
นะคะแต่ถ้าฟู้ดทัคเนี่ยเราก็ไปตรงนู้นตรงนี้ได้
มันไม่ดีเราก็เปลี่ยน
หน้าโรงงานอะไรตรงนู้นน่ะ
<laughs> เออนะฮะ
ไม่รู้นะลองคิดดูนะ
อืม
นะคะ
ค่ะอาจารย์แล้วจะถามว่า ที่มือเนี่ยมีดวงจะได้ก้อนใหญ่ๆไหมคะลาภอะค่ะ
อืม
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
ตอนนี้นะ
ตอนนี้นะถ้าจุดอายุลงตรงนี้เนี่ยเพิ่งเสียเงินไปเมื่อไม่นานแต่ต่อไปมีแต่ต้องอ๋อคุณ
ค่ะ
อืม
จะขายที่ใช่ไหม
อืม อะไรนะคะ
จะขายเงินก้อนใหญ่ๆนี่หมายถึงจะขายที่ใช่ไหมต้องไปดูมือซ้าย จะขายที่เหรอ
คงยังไม่ขายค่ะ
แล้วดูเงินก้อนใหญ่จากอะไรคะ
โชคลาภอะค่ะ
อ๋อค่ะไม่ต้องไปเล่นนะคะชีวิตคุณน่ะนะคะ
อืม
อืม
หยอดกระปุกไว้ตั้งแต่มกราพอธันวาอ้อถูกหวยแล้ว
อื ม อืม งวดนี้เป็นไงฮะงวดนี้เป็นไง
อะไรฮะ
วันนี้ก็ถูกอยู่
งวดนี้ งวดนี้ถูกด้วยนี่
อ่า ถูกเท่าไหร่คะ
เออ
หมื่นกว่าบาทนะ
นั่น
หมื่นกว่าบาทแล้วไม่ได้ถูกมากี่งวดแล้วคะ
เออปีที่แล้วอะไม่ค่อยถูกแต่ปีนี้ถูกมาหลายๆงวดแล้วค่ะ
หลายๆงวดหมื่นกว่าบาทนะคะแล้วก็ลองจดไว้ให้ดีก็แล้วกันนะ
นั่น
<laughs> หมื่น
ฮะ
จริงๆ
กว่าบาท
มือเราไม่มีดวงก้อนใหญ่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะชีวิตคุณต้องเหนื่อยถึงได้เงินนะคะ
อืม อ๋อ
อ๋อ
ถูกหมื่นกว่าบาทเนี่ยคุณเล่นไปเถอะถ้างวดละพันน่ะโดนเข้าไป10
อ๋อ
งวดก็คืนแล้ว
อือฮึค่ะ
อืม
นะคะ ชีวิตเขาบอกว่า
ครับ
เส้นวาสนาตั้งตรง
อืม
อย่าทำงานใหญ่
ค่ะ
อ๋อนี่เป็นคนเส้นวาสนา
อย่าลงทุนใหญ่
ค่ะ
อืม
นะคะแต่ว่า ขายงานที่ไม่ต้องใหญ่นักแต่กำไรใหญ่ได้ลูกชิ้นปิ้งเนี่ยคุณพี่ถามเลยวันหนึ่งคุณขายกำไร 2,000 ได้ไหมอย่างต่ำได้
ได้นะได้นะ เออ
ใช่ป่ะ พี่ทำกำไร
เมื่อก่อนนะได้แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
อ่า ไม่ได้คุณก็เพิ่มของเข้าไปขาย
เออ เอาให้มันได้
ของอย่างอื่น
คนมัน ตอนช่วงเนี้ยคนมันไม่มีเงียบมาก
เงียบมากเราก็ต้องวิ่งไปตรงไหนก็ได้วิ่งไปเรื่อยๆ
อืม
นะดีกว่ามาเช่าร้านแต่ถ้าคุณเช่าร้านดิฉันไม่แนะนำนะ
อืม อืม
จะขายอาหารอะไรคะ
แค่คิดแต่ไม่ได้คิดว่าจะปักใจจริงๆนะคะก็คือต้อง
อืม
ลองขายดูดิฉันบอกจบแน่ นะคะ
อืม
เอาคงถ้าเกิดมันช่วงเนี้ยเรารู้เศรษฐกิจไม่ดีก็คงไม่แค่คิดคิดเฉยๆแต่
เดี๋ยวนี้
อืม
ก็คงจะลงมือจริงๆคงไม่กล้า
การเปิดร้านเนี่ยมันอยู่กับที่ไปไหนไม่รอดเลยค่า
อืม อืมอืม
แปะไอ้ค่าอะไรค่าวางมัดจงมัดจำพี่มันไม่
อืม
ใช่ใช่
เอาคนหนึ่งหรอกไม่เอาค่ะ
อืม
เยอะเยอะ
นะคะเยอะ
ค่ะ
ดู
ค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
ดูเนินเนปจูนเขามีป่ะไม่มี
โอเคนะคะไม่มีไม่ต้องดูเลย
ไม่มีนะไม่เห็นนะฮะ
คนนี้ไม่ต้องไปดูเนินที่เนินเนปจูน
ไม่เห็นเลย
<laughs> ดูเส้นวาสนาตั้งตรง
เท่าที่ดูไม่เห็น
ถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวตายไม่ได้
เออนะฮะอย่าฮะ
โอเคค่ะ
เล่นพอสนุกสนานพอ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอย่าไปเล่นเยอะนะฮะ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะดีค่ะ
ครับ
ค่ะ